K NEWS ขวัญตาเสิร์ฟข่าวโดยผมเกียรติศักดิ์ ประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ครบรอบ สิบเก้า ปี สิบเก้า กันยา สี่เก้า วันที่ เหล่าเผด็จการทั้งหลาย ยึดอำนาจพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตร ขณะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีประเทศไทย นำพาซึ่งความห่างเหิน จากประชาธิปไตยจนถึงวันนี้ ก่อนจะ ไปสู่เนื้อหาประเด็นหลักที่ต้องคุยกัน ขอ แจ้งประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องผู้ รักประชาธิปไตยหรือคนเสื้อแดง พรุ่งนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา ท่านอดีตสสวรชัยเหมะ ได้ รวมพลนัดหมายกันที่จะไปรับประทานอาหารที่ บริเวณหน้าเรือนจำคลองเปรม แล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน เวลา สิบนาฬิกา ท่านอาจารย์พนวดีตันติสิริน ภรรยาของท่าน เชิดชัย สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ท่านจะนำพาพี่น้องเราจากภาคอีสาน มารับประทานอาหารร่วมกันแล้วก็จัดกิจกรรมให้กำลังใจดร.ทักษิณชินวัตร หน้าเรือนจำคลองเปรมนะครับท่านที่ว่างเว้นจากภารกิจ ไม่ติดธุระอื่นๆขอเรียนเชิญ ตัวผมก็ตั้งใจว่าจะไปอยู่ครับ เมื่อเช้าที่ผ่านมา สิบเก้า กันยายน เช่นเดียวกัน มี ภาพ กระจายข่าวตามหน้าสื่อมีการโปรดเกล้าแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี ซึ่งนายอนุทินชาญวีรกูล ผู้เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นได้สนอง พระบรมราชโองการด้วยตนเองเรียบร้อยรายชื่อทุกรายชื่อ ที่จะมา ดำรงตำแหน่งบริหารบ้านเมือง ก็ตรงตามโผที่ออกมาก่อนหน้านี้ ถึงแม้จะมีบางท่านหยิบยกขึ้นมา ส่องดูรายละเอียด กล่าวถึงว่าจะไม่ผ่านขั้นตอนการตรวจสอบ กล่าวถึงว่าคนนั้นคนนี้จะต้องได้เปลี่ยนได้ยกออก เพราะ มีความพัวพันกับ สิ่งที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญในการรับรอง บุคคลที่สมควรจะมาดำรงตำแหน่งทางการเมือง มีการปรากฏชัดในบางคนว่าเคยกระทำผิดกฎหมายคดีอาญาต่างๆเอาละครับ เห็นแล้วว่าผ่านมาได้ทุกรายชื่อ สะดวกปลอดภัยอุ่นใจไปกับอนุทินครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปรอดู เมื่อ กลุ่มสสเตรียมตัวไว้แล้ว ในการที่จะ ยื่นรายชื่อ บางรายชื่อที่เอ่ยมานี้ ไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้พิจารณาวินิจฉัยถึงคุณสมบัติ ว่า มันเป็นไปได้หรือไม่ มีความพร้อมที่จะมาดำรงตำแหน่งหรือไม่ เนื่องจากมีกรณีเปรียบเทียบจากนายกเศรษฐาทวีสิน ถูกถอดถอนปัดตก จากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วย ศาลบอกว่า เป็นผู้ ผิดจริยธรรมแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบาน มาเป็นรัฐมนตรีไม่ได้ วินยูชนทั่วไปพึงรู้ว่านายพิชิตชื่นบาน เป็นผู้มีข้อครหาด่างพร้อยทั้งทั้งที่ไม่เคยมีศาลใดๆตัดสินนายพิชิต ไม่มีหลักฐานใดๆปรากฏ ว่านายพิชิตเป็นบุคคลที่ท่านกล่าวมาอย่างนั้น เราจะจับตาดูกันว่า ความสองมาตรฐานสามมาตรฐานที่ชัดเจนแบบไม่ละอายสายตาประชาชน จะยังเดินหน้าต่อเนื่อง ปรากฏให้เห็นอีกอย่างนี้หรือไม่ นะครับ ตรงนี้มันมีความสำคัญ อย่างที่เราเคยคุยกันแล้วนะครับ ต่อเนื่องมาช่วงสายๆนายอนุทินให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการ ที่มีประชาชนมี ทนายอั๋นเป็นต้น เป็นห่วงว่า จะไปยุ่งเหยิงกับสิ่งที่ ปรากฏว่าตัวเองมีความเกี่ยวข้องกับความผิด หรือไม่ไม่ว่าจะเป็นเขากระโดงหรือโกงสวบรรลือโลก นายอนุทินก็ได้ให้ความมั่นใจกับประชาชนว่าไม่ต้องห่วง รับรองว่าจะไม่ไปแทรกแซงในตรงนั้น แต่ถ้าว่าดูจากรายชื่อรองนายกรัฐมนตรี ที่มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบกระทรวงยุติธรรมโดยตรง กลับกลายเป็นนายโสพลสารัมหนักกว่านายอนุทินอีกครับ สายตรงจากบ้านใหญ่บุรีรัมย์มหาอำนาจประเทศไทย จะไปจัดการกับเจ้านายตัวเองมันเป็นไปได้หรือไม่อันนี้ประชาชน ก็ได้แต่สงสัยเมื่อไหร่มันจะหมดไปเสียทีนะครับ ล่าสุดอาการ ความเคลื่อนไหวนายกทักษิณชินวัตรจากการได้รับ ชมผ่านสื่อในการให้สัมภาษณ์ของนายกอิงกับทนายวิญญัติชาติมนตรี นายกอิงได้พูดถึง ความ คิดถึงความผูกพันส่วนตัวในกรณีที่มีหลานๆ ได้เขียนจดหมายให้กำลังใจไปถึงคุณตาทักษิณนะครับ แต่ถ้าว่าผมสังเกตตรงที่ทนายวินยัตนี่แหละ ให้สัมภาษณ์มีนัยยะพอสมควรทุกครั้งโดยเฉพาะครั้งนี้ เป็นการสื่อในในให้เราเห็นถึงความไม่ปกติไม่ว่าจะเป็นด้านอาการป่วย ด้านความปลอดภัย และสื่อสารถึงประชาชนอย่างพวกเราว่า อย่างไรก็ตาม พวกเราจะต้องเข้มแข็ง ไปพร้อมกับท่าน ท่านเข้มแข็งเราก็ต้องเข้มแข็ง ผมไม่สามารถจะอธิบายเป็นคำพูดได้แต่ คนที่มีความรู้สึกห่วงใยเช่นเดียวกันอย่างพวกเรา ได้เห็นอากัปกิริยาภาษากายแล้ว คิดว่ามันมีนัยยะอยู่ไม่มากก็น้อยนะครับ เข้าประเด็นวันนี้ช่วงประมาณเที่ยงครึ่งที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับสสพรรคเพื่อไทยหนึ่ง สองคนครับ ถึงปัญหาบ้านเมืองสถานการณ์ปัจจุบัน ไม่น่าเชื่อว่า ขณะนี้พรรคเพื่อไทยได้เตรียมความพร้อมที่จะเข้าสู่สนามเลือกตั้งครั้งต่อไปแล้วนะครับ ทราบมาว่ามีการจัดทัพ กำลังพลต่างๆไว้เป็นที่เรียบร้อย เพราะว่า ท่านเหล่านี้มีความเชื่อว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นไม่น่าจะนานนัก เนื่องจากมีความผิดปกติหลายอย่างในรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีนี้ จึงมีการคาดการณ์ว่าจะได้เลือกตั้งไม่นานมากนักนะครับ ถึงขนาดที่ว่าสิ่งที่ผม ดีใจก็คือเขาบอกว่า มีการ พรรคเพื่อไทยนะครับมีการส่ง คนที่ลงพื้นที่ไปสุ่มตรวจในการทำโพล แล้วด้วย รอบที่สองนะครับ เขาทำมาแล้วหนึ่งรอบ ล่าสุดเร็วๆนี้ครับ ผมมีความเชื่อมั่นดีใจเนื่องจากได้ฟังตัวเลขแล้ว เพราะมันมีตัวอย่างสมัยเมื่อ ท่านดอกเตอรทักษิณ เคยทำโพลนะครับตอนท่านเป็นนายกรู้สึกจะเป็นปีสี่ห้าหรือเปล่า การสุ่มทำโพลนี้ผลโพลออกมาที่สามร้อยเจ็ดสิบที่นั่งคาดว่าจะได้รับ แต่หลังจากจบสิ้นการเลือกตั้ง ได้สสจำนวนสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ใกล้เคียงครับ ครั้งนี้ก็สองร้อยบวกครับผม นี่เป็นความหวังของเราพอสมควรโดยเฉพาะการปรากฏกายให้กำลังใจทั้งหลังบ้านหน้าบ้าน ของ แม่บ้าน ผู้เป็นแม่ทัพใหญ่พรรคเพื่อไทยอย่างคุณหญิงอ้อ พจมานดามาพงศ์นะครับ มีเลสไนที่แฝงไปด้วย กำลังใจที่ให้ทุ่มเท มุ่งมั่น ศรัทธา ต่อ ความไว้ใจของประชาชน ประชาชนทุกคนนั้นเป็นเสียงเดียวกันหมดผมลองสอบถามมาหลากหลายวิธีหลากหลายช่องทาง เราเห็นอย่างไรประชาชนก็เห็นอย่างนั้น รออย่างเดียวคือรอเลือกตั้งรอกาลงไปในบัตร นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น ฝ่ายที่มีอำนาจอยู่ขณะนี้ที่เป็นรัฐบาล เป็นผู้จะมีความได้เปรียบในการ ที่จะเสนอจัดให้มีการเลือกตั้ง ต้องมองว่าเป็น เวลาที่ตัวเองคิดว่า เป็นเวลาที่ดีที่สุดของตัวเอง ที่จะได้คะแนนเสียงมากที่สุด นั่นคือหนึ่ง แน่นอนครับ สอง เวลานั้นจะต้องเป็นเวลาที่ พรรคประชาชน ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาเกรงกลัวหัวหดมากที่สุด จะต้อง อ่อนแอที่สุดเช่นเดียวกันถึงจะมีการเกิดการเลือกตั้งขึ้นได้ แต่ถ้าว่าวันนี้ ความแข็งแรงความศรัทธาเชื่อมั่นของพรรคประชาชนมันก็เหลือน้อยเต็มที นับตั้งแต่ ได้เปลี่ยนเป้าหมายโยนอุดมการณ์ทิ้ง เพื่อนำเสียงสสที่ประชาชนรวมกันสิบสี่ล้านคน มอบให้ ไปแลกเปลี่ยนกับผลประโยชน์ส่วนตัวตัวเองในการยกมือโหวตนายอนุทินเป็นนายก อันจะนำมาซึ่งความเสื่อมเสีย หลากหลายด้าน ประชาชนทั่วไปรู้ตรงกัน เขาจับตามองขอออกนอกเรื่องนิดนึง เขาจับตามองว่า พรรคประชาชนตอนนี้เดินหน้าเข้าสู่ทางตันอย่างแท้จริง สิ่งที่นำไปแลกเปลี่ยน ในการให้คะแนนเสียงต่างๆนี้ มันแน่นอนว่าเป็นประโยชน์ส่วนตัว เขาเพ่งเล็งไปถึงว่ากรณีที่คุณแม่ของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ผู้นำแห่งจิตวิญญาณ พรรคการเมืองนี้ มีคดีความที่เกี่ยวเนื่องกับ เกี่ยวข้องกับการบุกรุกที่ดิน จับตามองว่าคดีความนี้จะจบลงอย่างไรซึ่ง จบอย่างไรก็ตามล้วนแต่เป็นความเสียหาย หนึ่ง โดนพิพากษาไปตามพยานหลักฐาน มีความผิด ก็เสียหายเพราะโดนหักหลัง สอง พิพากษาว่าไม่มีความผิด รอดตัวจากคดีความนี้ก็เสียหายเป็นที่ชัดเจนว่านำสิ่งนี้ไปแลกมา กับการให้ผู้มีอำนาจปัดเป่า ผู้มีอำนาจนี่ก็เหลือเกินนะครับ เป็นอันตรายต่อประเทศชาติบ้านเมืองโดยแท้จริงเลยนะครับ ไม่นำไปใช้ในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ ไม่นำมาปฏิบัติในสิ่งที่จะเกิด ความผาสุกกับประชาชนแต่นำไปเอื้อประโยชน์ส่วนตนกับพวกพ้อง เสียหายยับเยิน เมื่อไรจะ หูตาสว่างกับด้านสักทีหนึ่งก็ไม่รู้ครับ เอาละครับ พูดถึงเรื่องของเราดีกว่า ท่าน นายกอิงพยายามที่จะสื่อสารให้เรา เห็นว่า ท่านนายกทักษิณนั้นน่าเป็นห่วง ไม่ว่าจะเกิดจากอะไรก็ตาม ในขณะที่พวกเรามองว่านายกทักษิณเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่งสามารถปรับจิตปรับใจได้ นี้ผมมองว่า เป็นอีกส่วนหนึ่งที่พวกเรา จะได้ รับ การ ร่วมไม้ร่วมมือในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนี้นะครับ เพราะว่าเขามองแล้ว อย่างไรเลือกตั้งจะช้าจะเร็วประโยชน์ ที่จะได้จากพรรคเพื่อไทยจากประชาชน มันก็ยังยืนหยัดที่เดิมไม่มีการโอนเอ็นไปกับกระแสทุกวันนี้เพราะพรรคเพื่อไทยไม่ได้มีส่วนร่วม ในการไปจัดการบริหารซึ่งจะนำมา สู่การถูกวิพากษ์วิพากษ์วิจารณ์โจมตีนะครับขออภัยครับ การที่ จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ตาม มีการเลือกตั้ง ขอให้ประชาชนจงจำเหตุการณ์ขณะนี้ไว้ให้ดีก็พอ จำไว้ให้ขึ้นใจว่าเขากระทำอะไรต่อ พวกเราบ้าง เขากระทำอะไรต่อนายกทักษิณต่อพรรคเพื่อไทย ในขณะที่กำลังจะดำเนินการ จัดการ ความผิดปกติสกปรก ผิดกฎหมาย ปราบปราม คอลเซ็นเตอร์ต่างๆจากประเทศไทยในขณะที่กำลังดันนโยบาย รถไฟฟ้าอะไรต่างๆก็ตามท่านรู้เห็น จดจำไว้ดีๆว่าเขากระทำการกับเราอย่างไรเขาขัดขวางความเจริญของคนไทย เขากีดกันความที่จะลืมตาอ้าปากได้ของประชาชน ฉะนั้นแล้วแน่นอนว่า พรรคการเมืองที่จะกำหนด การยุบสภาและนำพาไปสู่วันเลือกตั้งคือพรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นรัฐบาลขณะนี้ พรรคนี้ไม่ได้มีนโยบายไม่ได้มีจุดขายอะไรมานำเสนอต่อประชาชน ไม่ได้มีความหวังวิสัยทัศน์มาให้ประชาชนได้พิจารณา นั้นเป็นสิ่งที่แน่นอนว่าเขาจะต้อง ใช้กระสุนเป็นอย่างหนักหน่วง จากที่เคยหนักหน่วงอยู่แล้วก็จะหนักกว่าเดิมผมจึง จะเรียนให้สั้นให้ท่านได้ทราบว่า พวกเราจะต้อง จดจำให้ดีรับเงินมาเลยครับ รับเงินแล้วไม่เลือก ไม่ผิดกฎหมาย ไม่บาป ได้บุญด้วยซ้ำ ทำให้ประเทศได้ฟื้นฟู สู่ความเจริญขึ้นไป ในเมื่อพรรคนี้ไม่ได้เข้ามาสู่วงการเมือง รับเงินแล้วจะกาหรือไม่กาไม่มีใครตรวจสอบได้หรอกครับเขาไม่ตามไปทำร้ายเราได้ เอาเลยครับจำไว้นะครับอย่าใจอ่อนนะครับ ขอร้องทุกท่านอย่าใจอ่อนเตรียมไว้ให้ดีจดจำไว้ให้ดี นี่ก็เสียเวลามามากพอแล้ว หาโอกาสจะตั้งต้นใหม่ไม่รู้จะจับจุดเอาตรงไหนมาเป็นที่เริ่มต้น ก็มีความหวังในการเลือกตั้งนี่แหละครับ จำไว้ให้ดีอย่า เอ็น เอียงอ่อนไหวไปกับสิ่งที่เขา พยายามที่จะล้างสมองกล่อมประชาชนอยู่ขณะนี้นะครับช่วยกัน ตั้งใจไว้ให้ดีโอกาสเรามีแค่นั้นจริงๆครับ ทีนี้ สิ่งที่พรรคเพื่อไทยเขาเตรียมความพร้อมไว้มากกว่านั้นก็คือ การวางตัวนายกรัฐมนตรี วางตัวผู้ที่จะมาเป็นจุดขายต่างๆ ซึ่ง บุคคลที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยขณะนี้ แน่นอนว่ามีความคิด เป้าหมายเดียวกันความรู้สึกที่ไปที่มา ไม่ต่างจากพวกเรานะครับ เราโกรธเขาก็โกรธ เราแค้นเขาก็แค้น ผมบอกไว้ก่อนว่าสสพรรคเพื่อไทยนั้น เป็นสสที่ มีโอกาสที่จะไปกระทำการนอกลู่นอกทางน้อยกว่าสสพรรคอื่น พูดง่ายๆก็คือการ ไปโกงกินหรือการไปทำอะไรก็ตามแต่ มันเกิดขึ้นได้กับพรรคการเมืองอื่น ง่ายกว่า พรรคเพื่อไทยนี้ มันกระทำได้ยาก เพราะมีการจดจ้องที่จะ เอามาเป็นประเด็นในการที่ จะมาฟาดฟันกันอยู่แล้วว่าอย่างนั้นนะครับ ท่านต้องมั่นใจในตรงนี้ว่า ท่านเหล่านี้ เป็นที่น่าเห็นอกเห็นใจ ในการโดนกระทำที่ผ่านมาร่วมกับผู้นำพรรคของเรานะครับ เขาบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เขาไม่ได้ยินดีแล้วก็ ชื่นชมกับพรรคภูมิใจไทยที่ ได้มาซึ่งอำนาจจากการทำลายล้าง บุคคล ทางการเมือง ซึ่งไม่ได้มี ปัญหาอะไรส่วนตัวต่อกัน แต่ตามเห็นค่าล่าฟันกันอย่างที่กระทำต่อดร.ทักษิณชินวัตรนี่แหละครับ ทำไมทำ ไม่จบไม่สิ้น ถอยไม่รู้จะถอยอย่างไรแล้ว สิ่งเหล่านี้ เขาสื่อสาร ถึงผู้มีอำนาจบาตรใหญ่นะครับมันชัดเจนไปหมดแล้ว ประเทศนี้ไม่ใช่ของท่านเพียงคนเดียว ได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีอุ้มชูดันไม่รู้จะดันยังไง พา ทางไม่รู้จะเรียกว่า อุปสรรคแค่ไหนยังมาได้ดันมาได้จะให้เปลี่ยนให้ได้ ถ้าเกิดจากการสร้างผลงาน ทำประโยชน์ ให้เกิดต่อประเทศชาติประชาชนแล้วได้มาเป็นนายกได้มาบริหารเขาไม่ว่าอะไรหรอกครับ มาด้วยการ ฆ่าผู้อื่นมิหนำซ้ำ จิตใจคอของท่านนี่ไม่รู้ทำด้วยอะไร รังแกข่มเหง นายกทักษิณถอยจนหลังชนกำแพง ล้อมรอบ ไปด้วยแผ่นปูนมองไม่เห็นอะไรขณะนี้ มันไม่ใช่เรื่องที่นายกรัฐมนตรีที่ทำคุณงามความดี สร้างประโยชน์ให้ประชาชนเป็นที่ประจักษ์ปรากฏชัด จะต้องไปถูก จองจำอย่างนั้น อย่างพวกท่านนะมันสมควรที่จะ เข้าคุกก่อนที่จะมีคำพิพากษาด้วยซ้ำ ทุกอย่างมันปรากฏชัดอย่างนั้นน่ะ หลักฐานต่างๆในกล้องวงจรปิดในการไป ประชุมสว ร่วมกันโกง ให้เขาเขียนใบลาออกเนี่ยล่าสุดเจ๊แมว กุสุมารวตีสิริโกมุต มือปราบสวเนี่ยก็ ยืนยันแล้วว่าไม่ถอยหลังแน่นอนเป็นไงเป็นกันเพราะมันหลักฐานชัด มัน ยังมีหน้าอะไรมาตาม จัดการคนอื่น เพียงเพราะขัดผลประโยชน์ตัวเองเพียงเพราะ เป็นฝ่ายที่จะมา แย่งคะแนนเสียงตัวเอง นี่แหละครับคือความที่สสและประชาชนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยเขาคิด ขอจดจำไว้อย่างยิ่งสสเนี่ยบอกว่า จะอย่างไรก็ตาม ประชาชน เขารอที่จะ รับสัญญาณจากพวกเราอยู่ ด้วยความโกรธแค้น เมื่อก่อน มันก็มีภาพปรากฏแต่ความชัดเจนมันไม่ขนาดนี้ แต่รอบนี้ คำพูด เนปาลโมเดลเนปาลโมเดลเนปาลโมเดล พุ่งเป้าด้วยครับ ไม่ได้พุ่งเป้าไปบ้านอนุทินบ้านเนวินนะครับ ประเทศไทยเป็นของคนไทยทุกคน ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง อย่ากระทำการ ขนาดนั้นอย่าอุกอาจขนาดนั้นอย่าบังอาจขนาดนั้น ถ้าเกิดอะไรขึ้นพวกท่านไม่เสียน้อยก็เสียมากครับ ทุกวันนี้ไม่มีชิ้นดีอยู่แล้วครับ และไม่มีความเป็นลูกผู้ชาย เปลี่ยนระบอบไปเลย ถ้าประชาธิปไตยแล้วคิดว่าตัวเอง ไม่โอเคผมถามหน่อยครับใครจะไปล้มล้างพวกท่าน มันเป็นอะไรกับการต้องยึดติดผูกพันสร้างความแข็งแรงให้กับอำนาจตัวเองไว้ขนาดนั้น ประเทศรุ่งเรืองประชาชนแข็งแกร่ง มันก็เป็น สิ่งที่ไปเพิ่มเติมค้ำจุน เชิดหน้าชูตาให้กับท่านโดยปริยายอยู่แล้ว ท่านจะไปห่วงว่าคนอื่นจะ เกินหน้าเกินตาได้อย่างไรความคิดของการเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เขาทำงานเพื่อประชาชนประชาชนจะรักก็ให้เขาทำไป ผลดีมันก็มีต่อท่านนั่นแหละ เขาไม่ได้มาประกาศตัวจะเอาประเทศไปเป็นประเทศทักษิณ ไม่ได้ประกาศตัวจะเป็นประเทศเพื่อไทย เป็นอะไรสิ่งต่างๆที่กระทำกับเขาเขาไม่ได้ยกขึ้นมาเป็นสิ่งที่จะไปทำการ แก้แค้น อะไรทั้งสิ้น ยัดเยียดคดีต่างๆให้เขายึดเงินเขาไปไม่รู้เท่าไหร่ทั้งพี่ทั้งน้อง เขาไม่ได้สนใจเขามีปัญญา ที่จะมองข้าม พวกท่านเนี่ยมันเป็นยังไงนักหนา รวมตัวกันมามันมีแต่หน้าเดิมทั้งนั้น อำนาจบาดใหญ่มากมายบารมีมหาศาล เครื่องไม้เครื่องมืออาวุธต่างๆ ครบ รวมตัวกันไล่บี้ลุมกระทืบ จัดการ ดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรมือเป่าอายุเจ็ดสิบหกปีคนแก่ๆเพียงคนเดียว ให้ผิดก็ผิด ไม่ให้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเอาคดีไปยัด ไปสร้าง คุณสมบัติ ต่างๆเขาก็ยอมทำตามหมด เอ้าสุดท้าย ไม่พอใจ พ้นโทษไปแล้วหยิบขึ้นมาใหม่ อ่ารอบนี้จะให้ติดคุกเขาก็เข้าไปอีก ยอมอีก ถึงบอกว่าถอยจนหลังชนกำแพงไม่มีที่จะถอยแล้ว ทำไมไม่รู้จักมีความ เมตตาปราณีต่อ เพื่อนร่วมโลก ดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรก็เป็นคนคนหนึ่ง ไม่เคยขอให้พวกท่านต้องช่วยเหลือคดีอะไรก็ตามเขาเลยแม้แต่อย่างเดียว สิ่งที่เขาเรียกร้องเขาขอแค่เพียงความถูกต้องเป็นกลาง ทำอย่างนี้ สิ่งเลวร้ายเขาเห็นแล้ว สิ่งที่ต้องขอบคุณก็มีครับ ท่านคอยดูนะครับ เขารู้ ว่าพวกท่านกำลังจะวางแผนทำอะไรมิดีไม่ร้ายในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ท่านมีเส้นสายท่านมีสายสืบสายลับส่งไปอยู่กับเขาเขาก็อาจจะมี ทุกวันนี้ผมเป็นห่วงดอกเตอร์ทักษิณเพราะอย่างเดียวก็คือดอกเตอร์ทักษิณมีพยานหลักฐาน กับคนชั่วร้ายเหล่านี้เยอะ ผมก็เลยเป็นห่วงแค่นั้นแหละครับ ผมไม่ได้ห่วงอย่างอื่น ซึ่ง มันเป็นสิ่งที่ พวกมัน กลัวที่สุด ผมบอกตรงๆตรงนี้แต่อย่างไรก็ตามถ้าดอกเตอร์ทักษิณเป็นอะไรไปก็ไม่รอดหรอกครับ เลือกตั้งครั้งหน้าที่จะเกิดนี้ ใครก็รู้ว่าคุณกำลังจะทำอะไร ต่อบัตรเลือกตั้งต่ออะไรก็ตาม ผม ปากอดไม่ได้อยากพูด ให้พี่น้องประชาชนได้ สบายใจนิดนึง พวกเราก็มีวิธีการรับมือ ในจุดจุดนั้น สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับพวกเรามันเป็นบทเรียน หยิบมาอยู่บ้างที่จะนำมาใช้ ตรงนี้ จะได้เจอกันจะได้รู้กันซึ่งสิ่งที่สำคัญว่า ไม่นานเกินรอก็คือ มันไม่สามารถจะฝ่ากระแสฝ่าพายุลูกต่อไปนี้ได้ ในการ ผิดชัดเจน มันผ่านเข้ามาแล้ว ได้รับการโปรดเกล้าแล้ว ทีนี้ก็ยื่นศาลรัฐธรรมนูญมาว่ากันต่อไป อย่าลืมนะครับ ที่เรามีนัดกันไว้ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด บริเวณหน้าเรือนจำคลองเปรมมีการจัดกิจกรรมให้กำลังใจดร.ทักษิณชินวัตร สสพรรคเพื่อไทย ฝากให้กำลังใจทุกท่าน และ ขอกำลังใจจากท่านเช่นกันครับพี่น้องประชาชนที่เคารพ สู้ด้วยกันจดจำวันอันเลวร้ายไปด้วยกันเพราะ เรามีความตั้งใจที่จะทำสิ่งดีๆให้กัน เราได้เห็นหมดแล้วนะครับ ไม่มีพรรคพี่พรรคน้องแล้วนะครับ ไม่มีแบ่ง ปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งสสเขตหนึ่งแล้วนะครับ เราโดนหลอกมาแล้ว ไม่ได้แล้วครับ นั่นคือเผด็จการเจตนามาหลอก วิธีการที่เขาใช้ ก็ แนบเนียนพอสมควรครับ ขอให้ท่านเสพข่าวสารอย่างมีสติในยุคที่ข่าวปลอมแพร่หลายมากกว่าข่าวจริง ผมเกียรติศักดิ์ขอบคุณมากครับ